คาเซมิโร่แบบฉบับของคำว่ามืออาชีพ หลังย้ายจากเรอัลมาดริดพร้อมแชมป์ ยู ซี แอล ติดมือมา ห้า สมัยสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่กำลังหลงทางและต้องการผู้นำในแดนกลางอย่างเร่งด่วน คาเซมิโร่ในช่วงพีคๆเนี่ยก็เข้ามาเปลี่ยนเกมได้ทันทีกับแมนยูที่กำลังเป๋ภายใต้การนำทัพของเอริกเทนฮาก คาเซเป็นจิ๊กซอว์สำคัญนะครับที่นำความนิ่งและก็วินัยเทคนิคกลับมาสู่แดนกลางของปีศาจแดง พร้อมพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพหรือลีกคัพในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แต่หลังจากนั้นไม่นานด้วยอายุที่แบกเอาไว้บวกกับร่างกายที่เปลี่ยนไปทำให้ความเข้มข้นที่เคยมีเนี่ยมันลดลง ก็เลยเป็นนักเตะระดับท็อปอีกหนึ่งรายนะครับที่โดนความเขี้ยวของพรีเมียร์ลีกเล่นงาน แม้ทักษะการอ่านเกมจะยังคงอยู่ในระดับท็อปแต่ไม่อาจควบคุมพื้นที่หรือทำลายจังหวะได้เหมือนเดิมทำให้คาเซตอนนี้ต้องสิ้นสุดการเดินทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การอำลาในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าเขาดีไม่พอนะครับ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ balance ต้องการนักเตะอายุที่น้อยลงยืดหยุ่นขึ้นและยั่งยืนกว่าเดิม ในระยะเวลา สี่ ฤดูกาลของคาเซมิโร่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ตำนานนะครับ แต่เขาคือต้นฉบับของความเป็นมืออาชีพที่สมควรได้รับความเคารพอย่างแท้จริง